คุณเคยสงสัยไหมว่าเจ้าพวกรถศึกพวกนี้จะทำลายมันได้ยังไง ทำลายแล้วจะได้อะไร ในคลิปนี้มีคำตอบ Hello เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีวิธีจัดการกับเจ้ารถศึกที่อยู่ในสุสานเกยตื่นและสุสานวีรชนออริซ่ามาให้รับชมกัน โดยวิธีทำนั้นก็แสนง่ายแค่มีไอเทมที่ชื่อว่าเครื่องพันธนาการมากิจ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกให้คุณควักแผนที่ในกระเป๋าออกมา ไม่ต้องกำหนดจุดที่แน่นอนลงบนแผนที่ เพราะว้าปุ๊บก็ถึงปั๊บเลย เราจะเริ่มเดินทางไปด้วยกันที่สุสานเกยตื่น เมื่อมาถึงแล้วคุณจะพบกับทางที่มีม่านหมอกขวางอยู่ทางด้านขวา คุณเดินไปที่รูปปั้นอิมกดสำรวจเพื่อใช้งานกุญแจหิน ม่านหมอกที่ขวางอยู่จะค่อยๆหายไป โดยกุญแจหินนั้นหาได้จากไหนคงไม่ต้องบอกหลายๆ คนคงมีเหลือกันอยู่เต็มกระเป๋า เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มด้วยให้คุณวิ่งเข้าไปในเขตม่านหมอกที่ก่อนหน้านี้ปิดอยู่ ผ่านบ่อพิษไป จนกระทั่งถึงจุดนี้ให้หยุด รอรถศึกวิ่งขึ้นมาก่อน เมื่อรถศึกหันหลังและเริ่มวิ่งออกไปแล้ว ให้คุณรีบวิ่งตามไป และมองทางซ้ายให้ดีๆ ซ้ายให้ดีๆ จะมีช่องให้คุณหลบได้อยู่ เราจะเลือกเข้าไปที่ช่องที่ 2 รอรถศึกวิ่งผ่านไป จากนั้นให้คุณรีบวิ่งออกมาไปต่อยังช่องที่ 3 แล้วทำการกลิ้ง หรือจะวิ่ง หรือจะยังไงก็แล้วแต่คุณ เพื่อลงไปด้านล่างของช่องหน้าต่างนี้ ให้คุณวิ่งต่อไปเรื่อยๆ เมื่อถึงหลุมที่อยู่ด้านหน้า คุณจะโดดจะกลิ้ง หรือจะตกลงไปเฉยๆ ก็แล้วแต่คุณ ที่ด้านล่างคุณจะพบอิม2ตัว คุณจะกำจัดมันซะหรือจะวิ่งวิ่งผ่านไปก็ได้ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่มันน่ารำคาญ ตามตื้อไม่เลิกก็แค่นั้นเอง มาถึงตรงนี้ให้คุณควักธนูออกมา แล้วค่อยๆเล็ง หรือจะรีบๆเล็งก็แล้วแต่คุณ ให้คุณยิงธนูไปที่แท่นเสาไฟ เมื่อมันหดตัวลง ให้คุณวิ่งหรือเดินหรือเต้นระบำก็ได้เดินไปข้างหน้าต่อไป จนมาถึงบริเวณที่มีสะพานทอดยาวไปอีกฝั่ง แต่เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้มาข้ามสะพานกัน ให้คุณวิ่งลงไปที่ปากเหว ลงมาถึงแล้ว ให้คุณวิ่งลงช่องเหวอีกทีหนึ่ง จะพบว่าพอคุณหันมาทางซ้าย คุณจะพบกับช่องบันได ซึ่งมันจะพาคุณขึ้นไปสู่ลิฟต์ที่มันจะพาคุณไปยังชั้นบน เมื่อลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้ว ใช่ คุณใกล้ถึงจุดหมายแล้วล่ะ ดังนั้นให้คุณรีบวิ่งขึ้นบันไดไป จากนั้นเลี้ยวซ้าย คุณจะพบตัวน่ารำคาญอีกตัวหนึ่ง ให้คุณกำจัดมันซะ ตัวนี้วิ่งผ่านไม่ได้ เพราะเราต้องใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ เมื่อกำจัดตัวน่ารำคาญลงได้แล้ว คุณเดินไปจนเกือบสุดทาง มองไปทางด้านขวา คุณจะพบไหระเบิดแขวนอยู่บนเพดาน3ใบ ให้คุณควักธนูออกมาอีกครั้ง แล้วเล็งไปที่เชือกหรือโซ่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณ กดยิงค้างไว้ รอจังหวะที่รถศึกวิ่งเข้ามากลับตัว โดยคุณต้องฟังจากเสียงสั่นสะเทือน เมื่อเสียงสั่นสะเทือนสิ้นสุดลง ท่องนะโม3จบแล้ว ให้คุณเหนี่ยวไกยิงได้เลย เชือกจะขาดและไหจะหล่นลงไประเบิดที่พื้น ถ้าจังหวะคุณถูกต้องมันจะโดนรถศึกพอดี แต่ถ้าไม่โดนคุณก็ยังแก้ตัวใหม่ได้อีก2ครั้ง ตอนนี้คุณก็ได้ธนูใหญ่พฤกษาทองมาไว้ในครอบครองแล้ว ต้องการค่าความแข็งแกร่ง 20 ชำนาญ 14 ศรัทธา 14 skill ที่ติดมาเป็น skill ยิงทะลวง โดยคุณสมบัติของธนูใหญ่พฤกษาทองนั้น เมื่อยิงโดนศัตรูแล้วจะเกิดอาการน็อกดาวน์ถ้ามันไม่ได้บล็อกไว้นะ มีระยะยิงที่ไกล แต่ก็มีความรุนแรงพอสมควร ตัว skill ไม่มีอะไรโดดเด่น จึงดูเหมือนไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ ที่ต่อไปเราจะเดินทางไปยังที่ราบสูงอัลตัส โดยจะเลือกวาร์ปไปที่หน้ากำแพงปราสาทนครหลวง โดยจุดหมายปลายทางของเรานั้น เราจะเดินทางต่อไปที่สุสานวีรชนออริซ่า เมื่อมาถึงแล้วให้คุณเดินทางไปด้วยวิธีการใดก็ได้ ไปยังตำแหน่งที่เราได้กำหนดตำแหน่งที่แน่นอนไว้บนแผนที่ทำการเปิดประตูลงลิฟต์แล้วก็ save ให้เรียบร้อย เพราะตอนนี้คุณได้มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกให้คุณวิ่งไปตามทางด้านขวา โดยให้คุณเตรียมของบางอย่างไว้ นั่นก็คือเครื่องพันธนาการมากิจ เมื่อวิ่งมาเจอช่องหลบแล้ว ให้คุณรีบวิ่งหลบเข้าไป รอรถศึกวิ่งเข้ามาใกล้สักนิด แล้วรีบกดใช้เครื่องพันธนาการมากิจทันที และเมื่อรถศึกผ่านไปให้คุณวิ่งออกมา ตรงไปเรื่อยๆ จนเจอช่องว่างที่พื้นด้านหน้า ให้คุณโดดด้านล่าง คุณจะพบกับกบมรณะ ผมจะเรียกเนี้ยใครจะทำไม จากนั้นให้คุณวิ่งตามทางต่อไปเรื่อยๆ เมื่อออกมาแล้วคุณจะพบว่ามีรถศึก2คันวิ่งชนกันอยู่จนพังให้คุณรีบกระโดดไปทางซ้าย คุณจะพบว่ารถศึกคันที่มาจากด้านหลังนั้นวิ่งลงมากระแทกกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็พัง จากนั้นคุณก็จะได้รับเซตผู้พิทักษ์พฤกษาเป็นรางวัลตอบแทน <laughs> พอกันเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เมื่อใดทุกอย่างครบทุกองค์ประกอบแล้ว ตอนนี้คุณก็คือซาจิทาเรียสในการ์ตูนเซนเซย่านั่นเอง จากการทดสอบและได้ลองเล่นดูสักระยะ พบว่ามันไม่ค่อยสุด เนื่องจากชุดหนักทำให้การเคลื่อนที่ไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ แถมยังต้องเสียช่อง talisman ในการเพิ่มน้ำหนัก จึงเป็นเหตุให้การใช้ skill ธนูไปได้ไม่สุด ได้จับคู่กับดาบบัญญัติทองเข้าไปอีกนะ โอ้โห ทองคำทั้งตัว มันช่างแจ่มว้าวจริงๆเลยชุดนี้ ท้ายสุดในวิดีโอที่บันทึกนี้ขอขอบคุณสำหรับการสละเวลาดู หากคุณสนุกกับมัน และคุณต้องการช่วยเหลือช่องของผมให้เติบโตยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ